Maybe I don't know. That one is famous.
The famous is beach here.
Yeah. Okay, we are on มาก ร้อนมาก ทรายเนาะก็สะอาดเป็นหาดทรายที่ขาว สะอาด ที่ตอนแรก ที่เรา สวัสดีครับทุกคนก็ วันนี้ก็น่าจะเป็น วันที่ 9 ของการเดินทางแล้วก็ ผ้าเสื้อผ้าก็หมดแล้วเพราะว่าช่วงแรกตอนที่มาเนี่ยฝนตกหนักก็เลยใช้เสื้อผ้าไปเยอะ ตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวผมกะว่าจะออกไปข้างนอกด้วยเมื่อเช้าเนี่ยมันมีสถานการณ์ ในประเทศที่ค่อนข้างที่จะ ต้องติดตามดีกว่า เนาะ เราก็เลยเสียเวลาไปครึ่งเช้า ในการอัปเดตสถานการณ์ ในประเทศไทย ตอนนี้ ด้วยการเดินทางหลายวันเนี่ย หนึ่ง เราเอาเสื้อผ้ามาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร เพราะว่ามันก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้ เขาเรียกว่าเราอยู่โดยที่ ตอนที่เราแบกมาไม่หนักจนเกินไปเนาะ แล้วก็ จะต้องคำนวณให้ดีว่าอย่างเช่นผมเอามาประมาณ15ชุด เนี่ย เสื้อ15ตัวเสื้อน่าจะเกือบ20ได้มั้ง เขาตื่นเต้นอะไรก็ไม่รู้ คือเหมือนตอนที่เรามาเช็คอินเนี่ย ทางโรงแรมก็ได้บอกแล้วนะว่า เหมือนตอนนี้เขามีการก่อสร้างอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วก็ เราโอเคหรือเปล่า ซึ่งจะไม่โอเคก็ไม่ได้ เพราะว่าวันละ150 บาทได้มั้ง190ได้มั้งถ้าผมจำไม่ผิด
그럼 하얀 상태하고 잠깐만 걸어볼까?
Okay.
Yes,
Yeah.
Can I have your room number?
352.
350, right?
Oh, how your trip in Hue?
Pardon?
Yes, how your trip in Hue?
Yeah, I love that city.
Oh,
Yeah, but
Thank you. Russian one.
Yep.
Yes.
How,
Cái gì đó anh, cái này là lớp Việt Tát mà.
Huế.
Bỏ vô thôi.
Where do you go?
Không.
I don't know. Beach. You recommend me around here because yeah, I think yeah, today and tomorrow I will relax. But I didn't go to the beach.
You don't go to
Yeah.
You have to go to the beach.
Oh, really?
À, không, đi này là của ba người.
Sơn Trà. You know the
I don't know.
Đi rồi, anh hết giờ rồi.
Islands. You know the Buddha statue
Mới có 3 giờ 01. Thôi bấm vô đi.
from the beach.
Hết giờ.
I don't know.
So now you walk to the beach and then you see from here
Tôi bấm. Tàu.
a Buddha
Ah.
statue.
Ah. Okay.
Yes, and you can go there.
So
Like, but
Thiếu là kiếm anh đúng không?
if you want to go there, I think that you need a motorbike.
Ah. So,
You can.
oh no, it's like scary to motorbike.
Oh, you scared?
Maybe how should I go the beach? The beach is like I mean like the famous beach here is
Famous beach here is
G Beach. What G Beach? Like BKE something? The beach.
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 Maybe I don't know. That one is famous.
The famous is beach here.
Yeah.
Yes, we have.
What the name?
Mỹ Khê Beach.
Mỹ Khê Beach, but you don't know how to go there.
Mỹ Khê. Spell or you how to accent?
You are from
Thailand. He's from Thailand.
Thailand.
Ah,
Yeah.
That's right.
<laughs> So many Thai come here.
Ah, yes, but actually I also
Yeah, Up is here. Yeah. You can go from here. Like
โอเคทุกคนผมได้ชื่อตอนแรกผมกะว่าจะกินข้าวแถวนี้นะแต่ว่าผมว่าไปกินที่บีชน่าจะง่ายกว่าเร็วกว่ามั้งผมไปกับรถมอเตอร์ไซค์แล้วกัน2 กิโล บิดโน่นหนึ่งโอเค ไปไหนวะ Ferry Home โอ้เดี๋ยวผมไปซื้อน้ำก่อนดีกว่า คือที่พัก ตรงนี้นะ แล้วมันอยู่ใกล้ๆกับ โจลี่มาร์ท เป็นคล้ายๆซูเปอร์มาร์เก็ต คล้ายๆ ไม่รู้ว่าจะบอกยังไง โอเค แต่ว่าเอาเป็นว่ามันอยู่ไม่ไกลมาก Pay by credit card. Credit card, okay? See you.
Okay, okay, man, see you.
Yep. โอเค ตอนนี้ อ๋อ
Have a good luck.
Yep.
Have a good luck, man. See you later.
See you, see you.
See you.
Thank you. Okay, go. ร้อนมาก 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 กล้ามาก ตอนนี้เราอยู่กันที่ บีชในเมืองดานังนะครับ ทะเลเนี่ยก็คล้ายๆอย่างที่บอกไปเลยวันก่อนตอนที่เราไป ที่ไหนวะ ฮอยอันปะ ฮานอย beach ก็คล้ายๆกับบาหลีเนาะแบบมีแนวคลื่นประมาณเนี้ย แล้วก็มีคลื่นซัดเข้ามาเรื่อยๆ ไม่รู้ว่า เป็นเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วง low season ของเขาหรือเปล่า มันก็อาจจะอารมณ์เหมือนที่ไทยเนาะ สำหรับการ manage ของเขาถ้าดูจาก หาดทรายเนาะก็สะอาดเป็นหาดทรายที่ขาว สะอาด ล้อมรอบไปด้วยตัวตึก ข้างบน ที่ตอนแรกเนี่ยมีคนถามผมว่าผมเนี่ย ไปเที่ยวที่ไหน ผมก็บอกว่าผมไปไมอามี่ ก็คือที่นี่เนี่ย beach เขาเนี่ยก็จะมีตึกเห็นไหม ฝั่งนู้นก็มีตึกแบบเรียงกันเลย เนี่ยดูดิ ตึกเรียงกันเลย นี่ก็จะเป็นสไตล์ beach ของเขานะ แล้วก็มี ร่ม พวกเนี้ยก็ มีให้ที่หน้าชายหาด น่าจะต้องจ่ายตังค์แหละ แล้วก็พวกน้ำอัดลม คือเขาก็จะเขียนเครื่องดื่มอะไรพวกเนี้ย คือเขาก็จะเขียนเอาไว้ชัดเจนเลยว่า เดี๋ยวพาไปดู นี่ น้ำอัดลม กระป๋องละประมาณ 24 บาท 20,000 ดอง น้ำเปล่า เนี่ย small ก็คือ 12 บาท มะพร้าวลูกละ ประมาณ 30,000 ดองก็ประมาณ 36 บาท เก้าอี้ตัวหนึ่ง40 ดองก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 80 บาทได้มั้ง ถ้าเป็นเก้าอี้แบบนี้ 20,000 ดอง ก็อยู่ที่ประมาณ 24 บาท อ่ะ เบียร์ที่หน้าชายหาด ก็กระป๋องหนึ่งก็ประมาณ 30,000 กระป๋องหนึ่งก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 12 12 36 บาท 36 บาท อันนี้กระป๋องนี้เบียร์กระป๋องนี้ประมาณสัก อันนี้เบียร์ท้องถิ่นของเขานะ ก็อยู่ที่ประมาณ 24 บาท แล้วก็แบบนี้ อ่ะ นี่ก็คือหาดดานัง นะครับ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไม นักท่องเที่ยวไหลมาจาก ประเทศไทยเยอะ เพราะว่า เขามีความชัดเจน เนาะสำหรับผมนะ ไม่รู้นะ แล้วก็หลาย ๆ อย่างก็ถูกกว่า โหใครโทรมาเนี่ย ฝั่งนู้นคนน่าจะเยอะเดี๋ยวเราเดินไปฝั่งนู้นดีกว่าเพราะว่าจริงๆถ้ามองเนี่ยตรงฝั่งนู้นเนี่ย ผมมองว่าน่าจะเป็นจุดที่ตอนแรก ที่เรา จองโรงแรมผิดเนี่ยโรงแรมน่าจะอยู่ฝั่งนู้น ถ้าดูจากสภาพตึกที่ มองตอนนี้นะ ไม่งั้นก็ตรงเนี้ย โอเคเดี๋ยวเดินไปตรงนู้นดีกว่า ถามว่าทำไมคนถึงมองว่าเวียดนามเนี่ยน่ากลัวในอนาคตแล้วก็ มองว่า เฮ้ย ประเทศนี้เนี่ยมันจะดึงดูดนักท่องเที่ยวมาจากไทยเอางี้นะผมมองงี้นะ ดูอันนี้ไม่เกี่ยวกับตัวบทกฎหมายและความเหมาะสมและการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆก็แล้วแต่เนาะ ถ้าเราเห็นจากมุมนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเฮ้ยมันมีตึกที่แบบ 30-40 ชั้นเรียงขึ้นไปเยอะมากเลยใช่ไหมคือบอกงี้ว่าในประเทศไทยเนี่ยจากหน้าชายหาดไปจนถึงแบบข้ามถนนไปอะไรเงี้ยถ้ากฎหมายเก่าเนี่ยอย่างเช่นในเมืองป่าตองอาจจะมีแต่ว่าถ้าเป็นกฎหมายใหม่เนี่ยไม่สามารถที่จะทำได้ใช่ไหมครับแต่ว่าของเวียดนามเนี่ยคือ ทำได้ถ้าสมมติว่าเขามีกฎหมาย ให้นักท่องเที่ยวสามารถที่จะมา ซื้อ ตึกได้เหมือนบ้านเราใช่ไหมครับมันก็จะทำให้ นักท่องเที่ยวเนี่ยมุ่งเป้าหมายใหม่มา คิดอย่างนี้ครับผมไปสำรวจ ราคาคอนโดมิเนียมนะครับในเวียดนาม ราคาคอนโดมิเนียมในเวียดนามเนี่ยถ้าสมมุติว่าราคาเท่ากับบ้านเราเริ่มต้นที่ประมาณ1.8 ล้านเนาะก็อยู่ที่ประมาณ40 ตารางเมตรบ้านเราเนี่ยได้แค่30เพราะฉะนั้น มันไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่ ทำไมเขาต้องไปอยู่ไทย ใช่ไหมครับในเมื่อบ้านเราเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยถ้าผมพูด ค่าครองชีพสูง ของแพงกว่า การเดินทางเนี่ยของเขาเนี่ยสามารถที่จะรองรับGrab อะไรพวกนี้ได้แล้วแต่บ้านเรา ก็ค่อนข้างสูงอยู่นั่งรถเครื่องมอไซค์รับจ้างเนี่ย60 สตาร์ท50 สตาร์ทถ้าไม่รวมในกรุงเทพนะเอาในเมืองท่องเที่ยวนะอันนี้ของเขาก็เป็นเมืองท่องเที่ยวเหมือนเช่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้มองผมก็มองว่าเฮ้ย ไม่แปลกใจว่าทำไมเขาถึงบอกว่าเวียดนามจะน่ากลัวในอนาคตนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจเขาจะเติบโต น่าจะเติบโตเร็ว ตอนแรกเนี่ยเราจะ มาเช่าคอนโดอันนั้นที่มีต้นไม้อะ มาเช่าอยู่ ดูดิทุกคนหาดก็เหมือนบ้านเรา แต่สิ่งที่เขามีโอเคไม่เน้นเรื่องอนุรักษ์นะเพราะว่านักท่องเที่ยวมาส่วนใหญ่เนี่ยคือเขาน้อยมากที่จะแบบให้เป็นกลุ่มอนุรักษ์ แล้วเขามาปุ๊บเขาได้แบบ ในราคาที่ถูกกว่า ได้สิ่งที่แบบเฮ้ยมันกว้างกว่ามันดีกว่า แล้วก็เหมือนที่ผมเคยพูดไปในหลายคลิปเนาะว่าการให้บริการของคนเวียดนามเนี่ยไม่เอาถึงเรื่องโกงก่อนนะ เอาถึงเรื่องผู้ให้บริการ คือบริการดีกว่าเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมแบบเฮ้ย เวียดนามเติบโตเร็ว ในเมืองเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดู บีชนี้กันเนาะว่าเป็นยังไงบ้างไป นี่เลยครับ โอเคเดี๋ยวเราจะ ขึ้นมาที่นี่กัน เพราะว่าอากาศร้อนมาก Yeah. Can I see first? Or maybe around here. Ah, okay. Excuse me. Yeah, sorry. Excuse me. Can I have a avocado and feta salad?
Avocado feta salad, yeah.
Yep. And then what is this one? Like the Corona
Corona, yeah. We have,
beer.
yeah.
One bottom.
One water, yeah.
Okay. Yeah, one. What else? This Corona is this one, right?
Yeah, we have like the promotion applying for it, yeah.
Ah, okay. Yes.
Discount 50%.
Okay. Yeah.
So one avocado feta salad and one bottle of Corona, right?
Yeah.
Yeah. You collect the menu.
Okay. Yep. Okay, you're welcome. โอเค อันนี้เป็นสลัด แล้วไข่ย่าง หน้าตาก็ประมาณนี้ ทุกคนครับตอนแรกผมคิดว่า ทางซ้ายมือของเราเนี่ยมีคนเยอะ แต่พอมองไปทางขวามือโอ้โห เต็มบีชเลยเนาะโอเค แมงกี้ ทุกคนครับตอนแรกผมคิดว่าที่นี่เนี่ย มันจะมีแค่ด้านซ้ายเราที่มี เขาเรียกว่า คนเยอะแต่ว่าเดี๋ยวผมพามาดูด้านนี้โอ้โหเยอะมากและยาวมาก โอเคทุกคนผมเดินมาค่อนข้างที่จะไกลมาก นะครับน่าจะเดินมาประมาณ3กิโลได้ดูจากโน้นที่ผมเดินมาจากฝั่งโน้น ฝั่งที่มีฝนน่ะ ผมเดินมาไกลมากคือนี่อาจจะเป็นเขาเรียกว่า society หนึ่งของ คนเวียดนามนั่นก็คือ beach นี้ นะครับก็คือเป็นชายหาด ที่อยู่ในดานังที่คนเนี่ยมากันเยอะมากนะครับตอนเย็นๆเนี่ย คือผมบอกอย่างนี้ว่ากะตะบีชที่ผมเคยไปที่ว่าคนเยอะแล้วนะโอ้โหมาที่นี่ผมยอมแพ้เลย ก็คือแบบคนกระจุกแล้วก็หนาแน่นมากนะครับแล้วก็ตรงตัว ชายหาดของเขาเนี่ยคือก็จะมีเขาเรียกว่าคอนโดที่ขายนะครับผม คือต้องบอกว่ากฎหมายของเขาคล้ายๆกับของไทยนั่นก็คือ คนต่างชาติสามารถถือครองได้ประมาณ 50 ปีนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยถูกกว่าที่ไทย ที่สำคัญคืออยู่หน้า beach แล้วก็ จากที่ผมไปดูข้อมูลมาเนี่ย ที่พักที่อยู่อาศัยของเขาเนี่ยในราคาที่เท่ากันเนี่ย มันน่าจะอารมณ์ประมาณแบบ เฮ้ย แม่งกว้างกว่าประมาณ 10 ตารางเซนติเมตรนะครับผมในราคาสมมุติว่าเราซื้อราคา2.5 ล้านเราได้ที่ดีกว่าคือเราได้ 1 หน้า beach 2ก็คือ เราได้ห้องที่กว้างกว่านะครับผมวิวสวยด้วย ตรงนี้เนี่ยมีทั้งเป็นโรงแรม มีโรงแรมที่ผมเคยเช่าที่มีต้นไม้เยอะๆนะฮะเป็นโรงแรมแล้วก็เป็นคอนโด นะครับ ตรงนี้ ฝั่งนู้นก็น่าจะเป็น ไอรีเวียน ฝั่งนู้นก็น่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นโรงแรมที่เราเคยจะเช่านั่นก็คือโรงแรมคลาวนะ คนเยอะมากทุกคนเยอะจริงๆ ดูดิ คนเยอะจริงๆครับทุกคน เยอะมากนะครับ คือจริงๆเนี่ย พอผมดูใน map คือแบบ มันกว้างมากอะจนผมเดินไม่ไหวอะเพราะว่านี่ผมเดินมา3 กิโลแล้วยังไม่หมดเลย ถ้าเดินไปสุดจนนู่นโอ้โหไม่รู้กี่กิโล ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยตอนนี้มันก็น่าจะได้เวลาที่แบบโอเค ผมเนี่ยจะต้องกลับไปยังที่พักเพื่อไปชาร์จแบตไม่ว่าจะเป็นแบตมือถือหรือว่าเป็นแบตกล้องเนาะแต่ผมจะบอกงี้ว่าเดี๋ยวคืนนี้เนี่ยเราอาจจะมาเขาเรียกว่า survey กันที่นี่นะว่าเฮ้ย night life ของดานังที่เป็นติดกับ beach เนี่ยเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราเนี่ยไม่ได้มาที่นี่ เนาะ แต่จากที่ดูแล้วเนี่ยตลอดระยะทางที่ผมเดินมาแล้วเนี่ยอ่ะเขามีเหมือนกับอารมณ์ประมาณแบบ ที่นั่งอ่ะ ให้เรานั่ง ราคาก็ผมน่าจะบอกไปแล้วเมื่อตอนเที่ยงเนาะก็อยู่ที่ประมาณ 30-40 บาทขึ้นไปนะครับผมไอ้ที่นั่งตรงเนี้ย เนาะแล้วก็มีตรงนี้ด้วยนี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราอาจจะมานะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วง relax ของผมแล้ว ไมค์มันอาจจะไม่ดังนะเสียงอาจจะแทรก เป็นช่วง relax ของผมแล้ว เพราะว่าผมไปมาหลายเมืองแล้วเราก็รู้สึกเหนื่อยมาก เนาะ นี่ก็เป็น นี่ beach นี้เนาะถ้าสมมติว่าใครจะมาคือไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยโฟกัสตรงที่โอเค เรามาที่นี่เราจะต้องไปบาลีบานาฮิล เราจะต้องไปเมืองที่แบบเป็นฮานอยโอเค อันนั้นสมควรที่จะไป แต่ถ้าสมมติว่ามีเวลาเนี่ยผมว่าเฮ้ย night life ที่นี่ดี นะครับผมก็ลองมาดูกันได้เนาะสำหรับคนไทยที่มาเที่ยว ตรงนี้ก็มีคาสิโน สามารถเล่นเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้ทอยลูกเต๋าบิลเลียสป่ะ แล้วก็ ที่ คนไทยชอบเล่นกันอะเขาเรียกอะไรละ ไอ้ที่กดปิ้ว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  อ๋อบาคาร่า แล้วก็สล็อตมี ที่นี่คือมีหมด เนาะ แล้วก็การพัฒนาเมืองของเขาที่นี่เนี่ยคือก็ยังพัฒนาอยู่เรื่อยๆ ดูจากเขาเรียกว่าตึกที่กำลังสร้างอยู่ที่เนี่ย คือก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าเฮ้ยที่นี่มีการสร้างตึกอยู่ตลอดเวลา เนาะ เดี๋ยวผมอาจจะเรียก Grab จากตรงนี้ เฮ้ยเขาให้เดินหรือเปล่า ผมอาจจะเรียก Grab เพื่อที่จะแบบเฮ้ยไปส่งผมที่โรงแรมชาร์จแบตอาบน้ำแต่งตัว คือตอนนี้ผมไม่มีเสื้อผ้าแล้ว เสื้อผ้าคือแบบไม่มีแล้วอ่ะเพราะว่าหมด เจ๊กๆจริงๆ เนาะคือก็เป็นหาดหนึ่งที่น่าเดินเลยอ่ะเดี๋ยวพาไป survey ตรงนี้หน่อยก่อนกลับแล้วกันเนาะ Maybe I have to like find the information on the internet. โอเคทุกคนตอนนี้ ก็เป็นช่วงเวลาประมาณ 6:25 นะครับผมท้องฟ้าก็เริ่มจะมืดแล้ว ดู แล้วก็ผมได้เรียก Grab ไปแล้ว ช่วงนี้รถติดมากเพราะว่าน่าจะเป็นช่วงเลิกงานแล้วก็ ราคาก็สูงกว่าตอนเที่ยงประมาณ 10 ดองก็ประมาณ 12 บาทเนาะที่สูงกว่าที่หมายถึงอะ คือตอนนี้เราอยู่กันที่บีชชื่อว่า ไม่รู้ว่าผมออกเสียงไม่ถูกกีเหรอ ออกเสียงกีบีชก็น่าเกลียดอีกปะ ไหนวะ นี่หรอ You Okay. Ah, yep. Pardon? Okay. Okay.